อย่าลืมนะ ไปทำความเข้าใจดีๆให้รู้จักเรื่องของภาษา ให้รู้จักแยกออกเป็นภาษาคนและภาษาธรรม ที่สอนกันอยู่ในโรงเรียนนะถ้าเป็นภาษาคนเขาเรียกว่าปุคลาธิสถาน ปุคลาธิสถานแปลชี้ระบุลงไปที่บุคคล ถ้าเป็นภาษาธรรมเขาเรียกว่าธรรมาธิสถาน แปลชี้ระบุลงไปที่ตัวธรรม ก็ได้เป็นสองอย่าง พระพุทธก็เป็นสองอย่างพระธรรมก็เป็นสองอย่างพระสงฆ์ก็เป็นสองอย่างธรรมะอื่นๆก็เป็นสองอย่างได้ เทวดาในภาษาคนก็อย่างที่เชื่อกันนะ อยู่ตามต้นไม้ <laughs> อยู่ที่ไหนบ้าง แต่ถ้าเทวดาในภาษาธรรมก็คือคุณธรรม คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา โดยเฉพาะก็หิริและโอตตัปปะนะ เป็นเทวดาในภาษาธรรม แล้วทีนี้จะเป็นปลีกย่อยออกไปปลีกย่อยออกไปก็รู้ๆกันไว้เถอะ มันง่ายดี ที่เขาพูดว่านรกเดรัจฉานเปรตอสุรกาย ที่เป็นทุกขติเป็นอบายภูมินี่เรียกว่าสี่ชื่อ นรกเดรัจฉานเปรตอสุรกาย ที่เขาไม่รู้ภาษาธรรมเขาพูดอย่างภาษาคนซ้อนกันอย่างภาษาคน นรกก็อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้บาดาลใต้ดินร้อนเป็นไฟลุกอยู่ที่นั่นนรก เปรตก็เป็นสัตว์ชนิดที่มองไม่ค่อยเห็นตัวนะเดรัจฉานก็สัตว์เดรัจฉานนะ เปรตก็ไอ้ที่ สัตว์ชนิดผีชนิดหนึ่งมองไม่เห็นตัวอสุรกายยังเป็นผีที่ไม่มีตัวให้เห็น ถ้ามันคอยซ่อนคอยหลบอยู่เรื่อยนี่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ก็เราพูด ภาษาคน ภาษาคนหรือภาษาวัตถุหรือภาษาร่างกาย แต่ถ้าพูดเป็นภาษาธรรมแล้วนรกมันอยู่ในใจคนไม่ได้อยู่ใต้ดิน เมื่อร้อนเป็นไฟนรกอยู่ในใจ เดรัจฉานก็คือโง่โง่เมื่อโง่เมื่อโง่มันความโง่เป็นสัตว์เดรัจฉาน คนโง่ก็คือคนเป็นเดรัจฉาน เปรตก็หิวความหิวเปรตมีความหมายว่าหิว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  หิวมันใจจะขาด เมื่อนั้นมันเป็นเปรตความหิว อสุรกายคือความกลัวกลัวไม่ยอมให้เห็นไม่ยอมให้เห็นตัว ความขลาดอย่างไม่มีเหตุผลขลาดอย่างร้ายกาจขลาดที่สุดนั่นคือ คำว่าอสุรกาย ถ้าพูดอย่างภาษาคนก็เป็นอย่างนี้พูดภาษาธรรมก็เป็นอย่างนี้ หรือมันคู่อีกคู่หนึ่งที่เราเกี่ยวข้องกันอยู่มากแล้วพูดกันอยู่มากคือนรกและสวรรค์นรก และสวรรค์สองสิ่งนี้ เขาพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียนะเขาพูดกันอยู่ก่อนเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ก็ พูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด นรกก็อยู่ข้างล่าง ใต้ดินเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานนานาประการ สวรรค์ก็อยู่สูงสุดบนฟ้ายอดสุดขึ้นไป มีเรื่องราวเหมือนที่ในเราได้ยินได้ฟัง อย่างนี้เขาพูดโดย ภาษาคน แล้วพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียก็อธิบายได้พูดกันโดยภาษาคนอย่างนี้ พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในอินเดียท่านก็ ไม่ค้านนะเธอย่าไม่ค้านนะ ไม่ค้านที่เขาพูดกันไว้ก่อนท่านไม่ค้านก็ไม่ไปปะทะไม่ขัดแย้งไม่ทำการขัดแย้ง ท่านก็พูดใช่ไหมว่าฉันเห็นนรก ฉันเห็น สวรรค์ มันอยู่ที่อายตนะ อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอทำผิดกฎอิทัปปัจจยตาก็เกิดความทุกข์ ขึ้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นคือนรก พอทำถูกต้องตามกฎอิทัปปัจจยตามีความไม่ทุกข์ดับทุกข์ได้ นั่นคือสวรรค์ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นได้ชัดทันทีว่าถ้าพูดอย่างภาษา คน นรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้า ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมทั้งนรกทั้งสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อทำผิดหรือเมื่อทำถูก ถ้าทำถูกก็เป็นสวรรค์ถ้าทำผิดก็เป็นนรก ขอแถมพกตรงนี้ว่าแม้มันเรื่องมันจะตรงกันข้ามอย่างนี้ก็รู้ว่ามันไม่มีการขัดแย้งไม่มีการกระทบ พระพุทธเจ้าท่านมี ปฏิปทาของท่านไม่แย้งไม่ขัดแย้ง จะไม่ว่าใครผิดจะไม่ขัดแย้งว่าใครผิด ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่หลังๆมันโง่ มันขัดแย้งไปทั้งหมดไม่รู้อะไรผิดไปไหน มันขัดแย้งถ้าเป็นพระพุทธเจ้าที่จะปฏิบัติตามอย่าขัดแย้งท่านว่าอย่างนั้นก็ท่านว่าของท่านไป แต่ฉันว่าอย่างนี้ คือในพวกเราในธรรมวินัยนี้อธิบายอย่างนี้อธิบายอย่างนี้ คุณจะชอบถืออย่างไหนก็เอาที จะไม่พูดว่าของคุณผิดของฉันถูกไม่มี เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์พระพุทธเจ้ามันไม่ได้ขัดแย้งมึงผิด กูถูกมึงก็ได้ชกปากกัน นี่ใช่จำไว้ทีนะว่าไอ้หลักไม่ขัดแย้งไม่กล่าวคำพูดที่ขัดแย้งนี่เป็นหลักพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ไม่พูดถ้อยคำที่ให้เกิดการขัดแย้งกับใครๆในโลก เทวโลกมนุษย์โลกอะไรก็ตามไม่พูดคำที่ให้เป็นขัดแย้งกันขึ้นมา มันจึงไม่มีการทะเลาะ นี่ในหมู่มนุษย์ผู้มีกิเลสมันขัดแย้งแต่พืชนิดหนึ่งมันก็แย้ง มันเต็มไปด้วยคำขัดแย้งโดยเฉพาะ ในโลกการเมืองโลกนี้เต็มไปด้วยคำขัดแย้งนะ ช่วยถือเป็นหลักว่าอย่าไปขัดแย้งเขาเลยเขาพูดอย่างนั้นก็พูดไป แต่ถ้าเขาจะเราพูดเราก็บอกว่าฉันเข้าใจอย่างนี้ฉันถืออย่างนี้ แต่ฉันไม่ได้ว่าของคุณผิดนะ ไม่มี อย่าไปว่าเขาผิด ถ้าว่าเขาพูดโดยภาษาคนก็ถูกของเขาแล้วฮะ ถ้าเราพูดโดยภาษาธรรมก็ถูกของเรา ถูกด้วยกันทั้งสองอย่างแต่เรื่องคนละเรื่อง นี่เขาพูดกันคนละภาษา นี่ยกตัวอย่างให้เห็นมากไกลออกไปมากไกลออกไปว่าเกี่ยวกับภาษาเป็นอย่างนี้ เกี่ยวกับคำพูดมันเป็นอย่างนี้ โดยหลักใหญ่ก็มีอยู่สองภาษา ภาษาคนกับภาษาธรรม ชี้ไปที่ตัววัตถุหรือตัวบุคคลเรียกว่าภาษาคน ชี้ไปที่ตัวธรรมะเรียกว่าภาษาธรรม เอาละพอกันที1 ชั่วโมง ได้เรื่องเราพูดกันนี่เรื่องคำพูดที่ทำให้เป็นปัญหา เพราะถือใจความไม่ตรงกันก็เป็นปัญหาถึงว่ามึงผิดกูถูกกูถูกมึงผิดอยู่มาหมด พูดภาษาคนกับภาษาคนพูดภาษาธรรมกับภาษาธรรมไม่ต้องขัดแย้งกัน ถ้าอย่างไหนมีประโยชน์จริง มีประโยชน์ใช้เป็นประโยชน์ระดับทุกข์ได้นั่นแหละมีประโยชน์ พยายามถือเอาอย่างนั้นอย่าเอาผิดเอาถูกกันที่ตรงอื่น ถ้ามันถูกก็มีประโยชน์ก็ดับทุกข์ได้ ถ้าไม่มีประโยชน์ดับทุกข์ไม่ได้ก็ ไม่ ลัทธิอื่นเขานิยมการขัดแย้ง แต่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่นิยมการขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการขัดแย้งไม่มี เรียกการขัดแย้งว่าเป็นอุบาทอุบาทอุปัทวะอุบาท การขัดแย้งที่ไหนมีอุบาทที่นั่น มันเราอย่าพูดคำขัดแย้งที่เป็นเหตุให้ เถียงกันโกรธเคืองกันในกันอย่าพูด มันคุณจะเชื่ออย่างนั้นก็ได้ฉันเชื่ออย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ชอบ นั่นขอยุติการบรรยายในการพูดวันแรก เรื่องภาษาหรือคำพูดมันไม่พอใช้ หรือมันไม่มีเลย อย่าไปหลงกับเรื่องอย่างนี้ พยายามพูดให้ดีทำความเข้าใจให้ดี ให้มีแต่ความราบรื่นราบรื่นไม่มีขัดแย้งไม่มีทะเลาะไม่มีวิวาท เพราะรู้จักใช้คำพูดที่ถูกต้อง เอาขอยุติการบรรยายและปิดประชุม
นั่งด้านล่างกราบครับ